มีรถพี่
อืม
เหี้ยสาวที่
ระวังซ้ายหน้าที่เดิม
มันเหี้ยจริงๆนะเว้ยจริงๆมันเหี้ยจริง มันจริง
มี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  ซ้ายหน้าเราป่ะเมื่อกี้
ข้างในข้างใน
อ๋อโอเคโอเค ปล่อยมันสู้ไปก่อนพี่เดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไป
ข้างบนข้างบนข้างบนแป๊บนึง
สแคปสไน
พี่แบงค์บอกว่า อยาก อยากเก็บทีหลังอะครับนี่ อยากติดจ็อบอะครับคุณแบงค์
มาเลยพี่เคลียร์ เดี๋ยวรอมันฆ่า
ไม่รู้คุณแบงค์ที่จะแจกเพื่อนนะคุณจะมาได้ยังไง อ้าว
ไอ้แบงค์
เผื่อไปยิงแล้วอ่ะพี่
มึงบังกูเต็มๆเลยเมื่อกี้
เฮ้ยหลังมีเสียงบั๊กพี่ด้านหลังระวังนะ
อืม
อยู่ในนี้ก่อน
กูหาเลยที่หลบก่อนสัตว์ มีแหละข้างหลังเห็นอยู่ปั๊บ
ไอ้ข้างหน้าตายไปแล้วป่ะเนี่ย
เดินมา ไปตัว ไอ้เหี้ยแฮกแฮกไอ้สัตว์กิ้งกือ
รู้ได้ไงพี่มันมัน
ข้างหลังกิ้ง มันนอนมาไอ้สัตว์เออไอ้สัตว์
มันเลื้อยผ่านประตูอะพี่
มัน
<laughs>
มันนอน
กิ้งกือไอ้
ส่ายหัวให้มันพี่
ไม่ได้หรอก
เหี้ยเอ้ยตะขาบ
ส่ายหัวให้มัน
มึงเข้าใจไหมมันนอน
เออเป็นตะขาบ
มัน
ไม่ได้
มันมันเข้ามาแล้วเหรอ
ดำดิน
มันออกมันคานออกไปไอ้สัตว์เมื่อกี้มันเข้ามาแล้ว
อ๋อโอเค
คานออกไปข้างนอก
<laughs>
อย่ามายุ่งกับกูนะกูลูกในพลได้สัตว์
ลูกในพลไงเหี้ยโดนโดนตบหัวพุ่งเลยลูกนายพล
มึงยิงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พ่อก็เป็นนายพลนะพั่วเขาให้นี่ไงพ่อเป็นนายพลไอ้เหี้ย
คนอยู่ตรงกลางพี่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บอยู่โหลดลูกอยู่ ไอเน็ตปะ
บอสตายไปแล้วพี่
เออ
ไอ้ไอ้นั่นน่าจะเอาไปไอ้ตัวเลื้อยอะ
เออให้มันไปไอ้เหี้ย มันไม่เอาเราไปก็พอแล้ว
อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งกับมัน <chuckles>
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยตรงกลางเหรอ
ผมอยู่ในโชว์รูมพี่อยู่ในโชว์รูมกำลังจะขึ้นชั้นสอง
อ๋อ โอเค มันเนตเหรอวะเมื่อกี้
ใช่พี่มันเนตมันเนต เดี๋ยวผมอ้อมไปด้านหน้า
กิ้งกือนะเพื่อนมึงหรือเปล่าไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเลยอะ
สะดุ้งเลยเดี๋ยวพี่
<laughs>
<laughs> มันเลื้อยมันเลื้อย
โว้ย ตะขาบไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นไอ้โตตี้หน้าน่าจะยังไม่รู้เลยว่าบอสตายแล้วอ่ะ
ยักษ์วัว
มันถึงไม่ไปอ่ะ
อืม มันเดินเหล็กน่าจะเดินข้างใน
อืม อยู่หน้าคอนเทนเนอร์พี่ คอนเทนเนอร์ด้านหน้าตรงกลางตรงกลาง อันนี้ระเบิดมันใช่ไหม
มันมัน ข้างบนอยู่ข้างบน เอ่อ คอนเทนเนอร์ที่มันมีสองชั้นอะด้านบน
อืมอืมอืม
เห็นไหม ลงไปดีครับ
ผมค่อยๆอ้อมอยู่
โอ้ยกูจะยิงมันพอดีเลยไอ้เหี้ย
แล้วเสียงอะไรยิงมัน
อ่ะใครยิงมันอ่ะมึงไม่ได้ยิงมันเหรอ
ไม่ได้ยิงมันพี่
เอาเหี้ย
ตีอื่นนะเด็
เออ
ยิงมาจากทางไหนอะ
ทางมึงนั่นแหละ
อ๋อโอเคได้ยินเสียงมาแล้ว ไอ้นี่ก็น่าจะแฮกพี่มันยิงก่อนจะเห็นผมอีก
ไม่ยิงมึงเหรอเมื่อกี้
มันยิงผมพี่ยังไม่ตายไม่ตาย
เรียกป้องปลามาแบงค์ป้องปลา
มันยิงจากตรงไหนวะ
ไม่รู้พี่เหมือนอยู่ในอู่เลย
มันยิงคนในอู่เมื่อกี้
เหมือนจะมีตี้ใหม่มาจากป่าปอมีมีเสียงตก
อืม
น่าจะยิงในอู่พี่ อ๋อไม่พี่อยู่คอนเทนเนอร์กลางพี่ อยู่ข้างบนแล้ว พี่ดันมาหน่อยพี่ ผมอยู่ใกล้มันมาก น่าจะอยู่ในคอนเทนเนอร์ตรงกลางเลย แต่ไม่รู้ว่าชั้นหนึ่งชั้นสองนะ
กูไปโลให้มา
มีตี้ใหม่มาพี่
ชอบอยู่แล้วโล่มนุษย์อะ
อืม
พี่อย่าพึ่งนะ ผม ผมไม่ได้เข้าไปนะ
อืม กูติดมันนะมาเดจะทำอะไร
ไม่ไม่ได้พี่ ถ้าผมเข้าไปผมโดนซ้อนหลัง ด้านหน้ามันอยู่ชิดรั้วแล้ว
มันตาย
สวยพี่ เหลือด้านหน้า
ทีนี้น่าจะสับแม็ก น่าจะสับแม็กฮะน่าจะสับแม็กหาลูกแรง
อะไรนะ มันน่ะเหรอ
เออสับสองที
อ๋อพี่เลยเข้าไปชาร์จใช่ไหม
อุ้ย เออ
ขอระเบิดลูกหนึ่งพี่ โยนมาด้านหน้าหน่อย
หมด หมดหมดหมด
โอเค ผมก็หมดเหมือนกันสองลูก ไอ้นี่อยู่ชิดรั้วไม่ขยับเลย
มึงยกปืนเหรอ
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ ยกที่ไหนพี่
อ่า น่าจะข้างในโชว์รูม
อ่า ผมก็ว่ามัน เอ้ย โชว์รูม โชว์รูมผมอยู่นะ
มึงอยู่ข้างบนใช่ไหมล่ะ
โชว์รูม โชว์รูมหรืออู่
โชว์รูม
ไม่ผมอยู่ข้างล่างพี่ ผมอยู่ชิดด้านคอนเทนเนอร์ด้านหน้าเลย
ได้ยินได้ยินฝั่งโชว์รูมอะ
นี่ใครเดินพี่เดินมะ
พี่พี่พี่เดินเช็คละ
โอเคโอเค เคลียร์ตัวด้านหน้าก่อน อยู่ชิดเลยพี่
มันกระโดดเลย โอเค ไหนวะ
ซ้อนหน่อยพี่ โอ๊ยเจ็บหนัก
สอนอยู่เนี่ย
โอ๊ย
ตาย
สวยพี่
อืม
โอ้โห แตกสามจุด
มึงให้กูเล่นพิเรนไม่ได้สัตว์ระเบิด เอา นี่ไง นี่ไง กูโดนยิงกูตาย
ตายเหรอพี่
เออ เอ้า ไม่ใช่มึงเหรอ ยืนตรงรั้วปะ
ไม่ใช่พี่ ผมอยู่โด
อ่า
มันมันอยู่ตรงรั้วเลยพี่ใช่
เออ
<laughs>
โว้ยเอ้ย กูคิดว่ามึง
ผมรู้ศพ scav อยู่พี่ <laughs> อยู่กลางถนนนอนอยู่
โอ้ scav play ด้วย
เหรอพี่
เออ
โอ้แบงค์ปล่อยพี่ชาย
โอ้ <laughs>
เออ เกิดอะไรวะ
เหมือนจะมีเลยพี่ เดินกันเต็มเลย
อืม
กุบกับกุบกับ
มีมี
ระวังตายนะพี่
โอ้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 เฮีย scav แจม
ป้อมปืนระวัง
กด
ไม่ได้ช่วยนะ เดี๋ยวขวางทางปืน พี่กระสุนน้อยเดี๋ยวผมเล่นให้ก่อน
เล่นเลยก็ได้ กูตัดอยู่ เจอหลุมสองตัว มันมี scav ด้วยอ่ะ
โอ้โหแดงทั้งตัวเลยพี่ ยิงนัดเดียว
อืมกูก็แดง
โอ้โห ท้องแตก มันใช้ลูกอะไรวะ
ไม่รู้ กูโดนมันมาเมื่อกี้
เลือดเหลือแปดเอ็ดพี่ เกินไปมุ้ย
ไม่รู้ลูกอะไร กูหนีก่อน
เออ ลูกอะไรไม่รู้แดงทั้งตัว
สัตว์
น่าจะลูกซองไอ้นั่นน่ะ ลูกซองยิงเนื้ออะพี่
อืม เราอยู่ในข้างตึกวะ
เกาะไม่ อ่าใช่ผมอยู่ตึกเหลืองพี่
จอดลูกอะ
เกาะสลิกลดไปสองพี่ แต่ที่เหลือแตกหมด
แต่แต่กูลดไปสิบหกอ่ะ เหลือสามสิบเลย
<laughs>
เกือบตาย จะได้ยิงฟรีๆแล้วมันสาวิ่งหนีสัตว์จะมีอีกตัวอยู่ ไปพันวะพันพันอะ
ผมพันผมพัน
А ты кепка я.
พี่ยิงเหรอ
มันดิใครอะมันยิง โอ้ยเฮียป้อมปืน
ด้านหน้าเดี๋ยวออกมาขึ้นป้อมปืนเหรอพี่
กูยอดเนตอะ
มาผมพร้อมแล้วผมเล่นต่อ
เหี้ยหลายตัวเลยครับตรงนะ
อุ้ยผมตายมันขึ้นป้อมปืนพี่
ตายแล้วแกป้อมปืน
ยิงมันไม่ทัน โอ้โห
ก็บอกอยู่ไปขึ้น ป้อมปืน
Чё тут кто? Нет кого, чё?
<chuckles> ก็เห็นพี่โยนระเบิดไปแล้วไง
ตอนแรกมันออกไปแล้ว
แม่งเลยวิ่งลง เออ ไม่แล้วผมตอนแรกผมก็เล็งแล้วมันก็ยังไม่ขึ้น พอผมพีอีกทีแม่งขึ้นแล้วอะ
Вон он, вон он, блядь!
โอ้โห ผม แตก
Ебашь его!
สองนัดซ้อน
ไอ้เหี้ยนี่วิ่งขึ้นวิ่งลงไอ้สัตว์ เฮ้ยนะ
อืม ค่อยๆเล่นเลยพี่ เคลียร์ของรอ
Понял.
stream ให้ดูก็ดีพี่
ยิงไอ้ตัวเสือกก่อน
Готов!
โอ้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 
อย่าบอกนะพี่ตาย พี่ต้องดัมของนอนก่อนนะ
ยังยังยัง
Э, ты куда пошел?
โอ้ยไอ้สัตว์ข้างบนก็มี ลงก่อนกูลงก่อน น่าจะบอสอ่ะเนี่ย
อืม ยิงรัวๆ มั่วๆไปเลย
ยัดกูแล้วยัดกูแล้ว ยัดทิ้ง ไอ้สัตว์อย่างเยอะ
ตัวตัวแจมตายยังพี่
ตายไปสามตัวละ เหี้ยบอสด้วยแหละ
А вот тут, друган мой, бывал точно.
พอมันยิงไม่พัก
อืม
เอ็ม แปดสิบ หัวนัดเดียวไม่ตายนะพี่ หกสองก็ไม่ตาย
อืม บอสหัวไม่ตายหรอก
เอสเอ็นวีก็ยิงไม่ตาย เอ้ยลูก เอ พี ยิงตายพี่ ผมพกสไนนกมาตลอดเลย
นะ
ใช่ใช่ เอ พี นัดเดียวตาย ผมนี่งงเลยอะ
สัตว์ เหมือนโดนคอสแลงเงี้ยอะไรสัก
อืม
ยากูดิยากูจะหมดแล้วอะ
Вроде никого.
ต้องไปเอาจากตัวผมแล้วพี่
Разумел.
ข้ามไปยังไงก่อน scav มันจะมาเรื่อยๆพี่ ถ้าพี่ไม่รีบเคลียร์
ตัวนี้แต่แค่ นี้แล้วไอ้เหี้ยมาปืนไอ้เหี้ย
อ๋อปืนป้อมปืนป้อมปืน <laughs> ป้อมปืนระเบิดพี่ ถึงตายเลยพี่
ยิงใครวะ
ผมว่าของผมไม่น่ารอด <laughs> ดูทรงแล้ว
หามุมกัน
มันลงไปแล้วลงไปแล้ว <chuckles> เดี๋ยวแม่งขึ้นใหม่พี่มันหลอกล่อ
เออมันขึ้นอยู่นั่นแหละสัตว์ตัวเนี้ย เนี่ย บอสอยู่ในโชว์รูม
อืม
Вали, вали, хуйсоса!
Сука, крысы ебаные! Гаси его, пацаны!
แพมๆนั่นก็ได้ไอ้เหี้ย
ระวังนะพี่ถึงตายนะ
อืม ลงละจ้าลงละจ้าลงก่อนจ้า
<chuckles>
ทีละตัวไอ้สัตว์
ตายนะครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันยิงกาดมั่วเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่ามันกาดมั่วเลยพี่ มันไม่ให้พี่พักอะ
Блять, тут нашего завалили!
ลูกน้อย
วิ่งไปเอาปืนผมเล่นก่อนก็ได้พี่
อืม กูจะร้องเหมือนมึงเนี่ยสแคปไอ้เหี้ย
นะครับดุจะ
Вон, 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 вон он, сука! Хрена себе! Нашего...
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ย
Вон он! Вон он, блядь, ебашь его!
ระวังกระสุนหมด ก่อนนะ สับปืนเลย
อืม
เฮ้ยบอส ตายแล้วโอ้ยอ๋อมีใครยิงบอสด้วยเหรอ
ยิงยิง
เออ
แล้วใครยิงกูอุ้ยนี่ไง
อ้าวนี่ไง <laughs> ไม่ได้
โคตรมี
มาจากไหนพี่ด้านหลังพี่ใช่ไหม
น่าจะหลับยิงบอสถึงยิงเรา เด็กเหี้ยแก ชื่อขาวแน่ๆเลย
บอสเลย บอสบอสเลยเดินไปหามันแน่เลยเมื่อกี้
อืมเออไม่ใช่ว่ะ
อ่ะโดนโดน snipe ยิงอะเด ดูลูกเลยพี่ โดน scav snipe ยิงแน่
อืม โอ้ไอ้เหี้ย กาดสามตัว
Вон он! Вон он, блядь, ебавший! Куда он делся?
ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับบ๊ายบาย